มงคลชีวิตสูงสุดของพระสงฆนิกรชาวไทยที่ได้เห็นพระอิริยาบถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะทรงโบกพระหัตถ์พร้อมกับแย้มพระสวนให้กับพระสงฆนิกรนับล้านคนที่มาเฝ้าทุนละอองธุลีรพระบาทขณะเสด็จออกมหาสมาคมณศรีหับัญชรพระที่นั่งอนัน,นตสมาคมภาพดังกล่าวเป็นความประทับใจสูงสุดในชีวิตของทุกคนและสร้างความตื้นตันจนหลายคนมีอาจกะนั้นน้ำตาแห่งความปิติ เทพลอดเกรียงไกรยิ่งชาวกรุงเทพผู้เป็นต้นเสียงที่ตะโกนคำว่าทรงพระเจริญอย่างกึกก้องที่ลานพระราชวังดุสิตและเรียกน้ำตาแห่งความลืมปิติจากผู้ที่ได้เห็นภาพนี้เปิดใจว่ามารอคอยตั้งแต่เช้าด้วยใจจดใจจ่อแต่ขณะเดียวกันก็มีความสุขเหลือล้นเพื่อสิ่งเดียวนั่นก็คือการได้กล่าวคำถวายพระพรต่อนหน้าพระพาก ถ,ถ้าวัานนี้มึงได้ไปวันพรุ่งนี้ไม่รู้เราวันนี้ผมรูม้สึกว่าผมจะเสียใจเป็นจิวิทนี้ทำไม่มีโอกาสได้ไปนะจ๊ะเขาต้องมองผมเป็นฮีโร่ในดวงใจของผมแล้วก็คิดว่าตัวผมเป็นฮีโร่ในดวงใจของ ทุกๆคนในประเทศนี้เช่นเดียวกันนะครับถ้าเราไม่มีการแสดงออกอะไรออกไปเพื่อให้พระองค์ท่านได้รับรู้เนี่ยเรารู้สึกว่าเป็นการที่ไม่บังควรที่จะเกิดมาเป็นชาวไทยอีกแล้วเ,ออเรามีบุญนะครับเป็นอย่างมากที่ได้มีโอกาสได้เกิดเป็นคนไทยโดยมีองค์พ่อหลวงของเรา เป็นพระมาหากษัตริย์ซึ่งพระวงค์ท่านาได้เ,เห็นปวงชนประชาชนชาวไทยเนี่ยอ,อยู่ในพระเนตรของพระวงค์ท่านสราวุธมาทองหนึ่งในผู้ที่ได้ไปเฝ้าทุนละอองผลิตพระบาทที่ลานพระราชวางังดุสิตก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เช่นเดียวกันเมื่อได้ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีต่อนหน้า ใจมากคือผมผมไม่เห็นชัดมากแต่ว่ารู้สึกเด็กผมรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมากๆครับแล้วก็เป็นวันที่เป็นมงคลชีวิตผมมากๆครับส่วนนักข่าวจากสํานักข่าวต่างประเทศที่เดินทางมาร่วมเผยแพร่ข่าวมหามงคลครัง้งนี้ก็ถึงกับตะลึงกับภ <Very S 2> าพผสมผสานน, <very bold. S 1> นับล้าน uh huh. ที่พร้อมใจกัน so เดินทางมาถวายพระพรก่อนหน้าพระพรัก เสียงจากบุคคลเหล่านี้เป็นเพียงเสียงน้อยนิดเมื่อเทียบกับเสียงของประชาชนกว่า60ล้านคนทั่วประเทศที่ได้พร้อมใจกันเปล่งเสียงถาวายพระพรทรงพระเจริญพร้อมกับตั้งมั่นที่จะกระทำํำความดีสมองพระราชดำรัสที่ให้ประชาชนรักษาความรักความสามคัคคีเพื่อให้ประเทศชาติเจริญมั่นคงดังพระราชประสรค์